สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันเนี่ยนะครับ ก็ก้าวเข้าสู่วันเสาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันที่มีโปรแกรมฟุตบอลลงสนามทำการแข่งขันกันเยอะมากๆนะครับหนึ่งลีกที่เราจะหยิบยกมาพรีวิวเหมือนเดิม เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มหาอำนาจแล้วก็จ่าฝูงทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลครับที่เราจะพรีวิววันนี้เปิดบ้านเจอกับอิปสวิชส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอกับนิวคาสเซิลไปว่ากันด้วยเรื่องของหงส์แดงกันก่อนครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงเจอกับอิปสวิชที่กำลังดิ้นรนในการตกชั้นเป็นน้องใหม่ที่ดูแล้ว ฟอร์มการเล่นน่าเป็นห่วงครับ อยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนลิเวอร์พูลเองฟอร์ม 2 นัดหลังสุด เพราะว่ามีโปรแกรมเล่นฟุตบอลยุโรปช่วงกลางสัปดาห์ด้วย ก็เกมที่แล้วในพรีเมียร์ลีกเนี่ยบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ 2-0 แล้วก็ในเกมแชมเปี้ยนลีกเล่นในบ้านชนะลิวมา 2-1 ก็เกมกลางสัปดาห์มีการ rotation พักนักเตะบางตำแหน่งเอาไว้ด้วยนะครับทำให้วันนี้เนี่ยความพร้อมในการลงเล่นก็จะมีอยู่พอสมควรครับ แล้วก็เล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะแต่อย่างซาร่า ดีแอส ดาวิน นูนเยส แล้วก็สวอสไลเคอร์ติสโจน แม็กอลิสเตอร์ ก็ลงสนามกันได้ กองหลังก็จะคุมทีมคุมโดยเฟอร์จิลฟานได ที่เป็นแกนหลักเป็นต้น ขณะที่อิปสวิชนะครับเกมล่าสุด โอ้โห เละเทะเลย เล่นในบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-6 วันนั้นก็สู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ ระยะหลังสังเกตได้ว่าเกมรับของอิปสวิชเสียง่าย แล้วก็เสียเยอะเกมรุกยิงประตูได้ค่อนข้างน้อย แต่ว่าแกนหลักก็ยังคงเป็นนะครับ เลียมดีแลบโอมารีฮัตชินสันแล้วก็เจ้าซัมสโมดิก แต่ต้อง take ความฟิตว่าสโมดิกจะกลับมาลงเล่นได้หรือเปล่า แล้วก็เพิ่งไปยืมตัวใช้นะครับฮูลิโอเอนซิโซมาจากไบรตันด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับขุมกำลังการเยือนตรงนี้ อิปสวิชยังคงเป็นทีมที่แบบกล้าบุกกล้าแลกนะครับ ซึ่งการเล่นแบบนั้นที่แอนฟิลด์ก็คงเป็นอะไรที่ไม่ดีนะครับลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้าน และกำลังเดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างสวยหรูวันนี้ครับ จากเกมรับที่ไม่ดีมีโอกาสโดนลิเวอร์พูลยิงชนะได้แบบสบายๆ และเชื่อว่า สกอร์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอิปสวิชวันนี้ไม่น่ายากเย็นครับ เพราะว่าขนาดเกมแรกเนี่ยยังบุกไปเอาชนะมาได้ที่บ้านของอิปสวิช2-0 นะครับ วันนี้ก็คงเป็นเกมที่สบายๆของพลพรรคหงส์แดงครับ นั่นคือคู่แรกนะครับ ถ้าชื่นชอบรีวิวฟุตบอลแบบนี้ยังไงฝากช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แบ่งปันแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างด้วยนะครับ ได้เลย แล้วก็ทักทายรายงานตัวกันได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์ครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งสั้นๆเลยครับพรีเมียร์ลีกแต่เวลาเดียวกัน 22 นาฬิกาเซาแธมป์ตันทีมบ๊วยเต็งหนึ่งของการตกชั้น จะเจอกับนิวคาสเซิลทีมอันดับ 6 ครับเซาแธมป์ตันเกมล่าสุดออกไปแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์2-3 ก็ยังเห็น พัฒนาการอะไรต่างๆของเซาแธมป์ตันดีขึ้นไหมก็คงไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เรื่องของเกมรุกก็ยังคงบุกดี แต่ว่าเกมรับเนี่ยเสียเท่าไหร่โอ้โหเยอะมากๆ ช่วงเวลานี้ ส่วนนิวคาสเซิลครับเกมล่าสุดก็เสียรังวัดนิดหนึ่งเล่นในบ้าน แพ้บอร์นมัธไป1-4แต่ว่าวันนั้นเนี่ยบอร์นมัธเล่นดีเกินนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ชนะมา9รวดติดต่อกัน9เกมติดต่อกันนิวคาสเซิลเองยังคงใช้อเล็กซานเดอร์อีซักแอนโทนีกอร์ดอนบูโน่กิมาไรส์นะครับซันโดโตนาลีเป็นแกนหลักในแนวรุกตัวบนก็ยังคงสมบูรณ์แบบเชื่อว่าวันนี้อีซักเองน่าจะคืนฟอร์มเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเล่นไม่ออกจริงๆครับซัมตันต่อให้ได้เล่นในบ้านก็คงต้านเกมรุกของนิวคาสเซิลลำบากแล้วก็เกมรับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้แล้วว่าชั่วโมงนี้ของซัมตันไม่ดีเอาซะเลยครับก็มีโอกาสแพ้นิวคาสเซิลคาบ้านเชื่อว่านิวคาสเซิลเดือนนี้จะคืนฟอร์มบุกเอาชนะซัมตันได้แบบสวยๆเลยครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในวันอื่นครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ